สวัสดีนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมา แจกนะปลั๊กอิน สิบเอ็ด ปลั๊กอินกีตาร์เบสอูคูเลเล่แบบเบาสบายเครื่องนะครับเพื่อนๆสำหรับ สำหรับปลั๊กอินนะครับก็เพื่อนๆสามารถโหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมซึ่ง จะประกอบไปด้วยนะครับ เมื่อเพื่อนๆ โหลดมานะครับก็เขาจะมาอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับผมตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับจากนั้นผมก็ ทำการนะ คลิกขวาเลือกอาจจะเลือก cut หรือเลือก Copy นะครับผมย้ายไปอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับซึ่งผมไปสร้างไว้ต่างหากนะครับประมาณนี้นะครับสมมติว่าผมย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับเราก็คลิกขวานะครับผม ก็เลือก WinRAR นะครับแล้วก็เลือกแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับผม เขาก็จะทำการแยกไฟล์ให้เรานะครับ จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันก็จะแยกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมได้แบ่งออกมาเป็นปลั๊กอินกีตาร์ชุดหนึ่ง ซึ่งเป็น สามจุดสอง บิตนะครับส่วนอีกตัวนึงเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับแล้วก็จะมีรูปภาพ ประกอบด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นเราก็จะมีอีกตัวนึงนะครับ Spicy Guitar นะครับซึ่งมี สามจุดสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตนะครับเพื่อนๆใช้ Reaper ตัวไหนก็เลือกใช้เลือกติดตั้งตัวนั้นได้เลยนะครับผมสมมติว่าปลั๊กอินกีตาร์ชุดตัวนี้นะครับ อ่ามันจะเป็น สามจุดสอง บิตซึ่งผมได้เอาไฟล์มารวมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อนๆเวลาจะใช้งานก็ต้องเลือกลากทั้งหมดแบบนี้นะครับแล้วก็คลิก คลิกขวาเลือก Copy นะครับเพื่อที่จะนำไปวางเอาไว้ ที่ Reaper ของเรานะครับซึ่งเพื่อนๆสังเกตดูนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เอ็ม เอส Concert Guitar ตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะเขาจะมีไฟล์ .dll นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเขามีโฟลเดอร์แถมมาให้ด้วยนะในปลั๊กอินแต่ละปลั๊กอินนี่ครับเราดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ เขาจะมี .mse แบบนี้นะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนี่ครับนำโฟลเดอร์นี้นะผม ไป เอาไปไว้ในปลั๊กอินของเราด้วยนะครับอย่างเช่นว่าเนี่ยไดซีนะครับเข้าไปที่ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผม แล้วก็มาที่ Reaper นะครับ อันนี้นะผม ถ้า Reaper ไม่มีนะครับก็ให้ทำการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผม สงสัยผมจะลบตัวเก่าไปนะครับเพื่อนๆก็ คลิกขวานะว่างๆแล้วก็เลือก New นะครับผมจากนั้นกดโฟลเดอร์นะครับ พิมพ์ว่า Reaper นะครับผม ประมาณนี้นะแล้วก็กด Enter เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผมดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆเลือก New แล้วก็โฟลเดอร์ใหม่นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ว่า วี เอส ที นะครับ กด Enter เข้าไปนะครับผม จากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปแล้วก็นี่นะครับ คลิกลากแบบนี้นะครับปาดแบบนี้เลยนะครับผม เลือก Copy นะครับผม แล้วก็มาคลิกขวาตรง Reaper วี เอส ที ของเรานะครับ กดปุ่ม Paste วางไปได้เลยนะครับตรงนี้ให้กดเครื่องหมายถูกนะครับผม แล้วกด Continue นะครับ เขาก็จะวิ่งมาที่นี่แล้ว นี่นะผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ ทีนี้เราก็ถอยกลับไปนะครับ ถ้าติดตั้ง หกสิบสี่ บิตก็ใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม ส่วนมากเขาจะนิยมใช้ สามสิบสอง บิตมากกว่านะ เพราะว่ามันจะมีความเสถียรมากกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาติดตั้งตัวนี้นะครับ Spicy Guitar นะครับ สามสิบสอง บิตนะครับ แต่ใช้ หกสิบสี่ บิตก็ตัวนี้นะครับ ซึ่งติดตั้งไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ มันคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นกดปุ่ม yes ไปนะครับ ตรงนี้ให้กดปุ่ม next นะครับผม กด I accept ไปนะครับ แล้วกดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้ก็ กด next นะครับ ตรงนี้เขาจะติ๊กเครื่องหมายถูกให้เราเลยนะครับ วี เอส ที plugin สามสิบสอง บิตกับ Standalone นะครับ เพื่อนๆก็กด next นะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาจะเลือกให้เราเองอัตโนมัตินะครับ เขาจะเลือกให้เราเป็นที่ได C Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก ซึ่งก็คือ สามสิบสอง บิตนั่นเองนะครับ ไปอยู่ที่ Steinberg นะครับผมนี่ วี เอส ที plugin นะเพื่อนๆก็แค่จำไว้ว่าเขาไปอยู่ที่ Steinberg วี เอส ที plugin แค่นั้นเองนะครับผมใน สามสิบสอง บิตนะครับ ใน Program Files นะครับ แล้วกด next นะครับ ตรงนี้ก็กด next ไปเลยนะครับ กด install ติดตั้งไปเลยครับผม เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับจากนั้นก็กดปุ่ม finish ไปได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาตั้งค่ากันที่ Reaper ของเรานะครับผม เราก็ ไปที่ Reaper นะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมสร้างโปรเจกต์ ไว้นิดนึงแล้วนะครับผม อ่ามันเป็นปลั๊กอินกีตาร์เบส อ่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวตัวเบสแล้วก็เอา เอาปลั๊กอินมาวางที่เบส ถ้าเป็นกีตาร์แล้วก็มาวางที่กีตาร์นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ปุ่ม Option ตรงนี้นะครับผม จากนั้นเลือก Preference เหมือนเดิมนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ เซตค่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ Audio Device ตรงนี้ผมก็ เหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสี่ บิต Input Output เป็น สอง ตรงนี้เป็น Stereo Mix ล่างเป็น Voice Mixer Aux Input นั่นเองนะครับผม พอดีผมใช้ Voice Mixer ผมก็เลือกเป็น Voice Mixer นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติดตั้งก็เลือกเป็น Speaker หรือว่า Sound ที่เราใช้อยู่นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ผมก็ค่า Buffer ผมปรับไป สี่ เท่านั้นเองนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ได้ที่แล้วตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ MIDI device ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือก enable เปิดไปนะครับ อย่างนี้นะคลิกขวา configure input นะครับผมเนี่ย ก็มาติ๊กถูกตรง enable ตรงนี้นะ กดโอเคไปแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นก็ลากบาร์ลงมาตรง วี เอส ที ตรงนี้นะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสังเกตดูตรงแถบสีขาวตรงนี้ก็จะมี ก็จะมีลิงก์เนี่ยครับของไดไดซีแล้วนะคือว่าเราได้ติดตั้งปลั๊กอินไปบ้างแล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีเลยตรงนี้มันจะเป็นสีขาวหมดเลยนะอย่างเช่นว่าเรากดปุ่ม edit เนี่ยครับผม นี่นะครับมันจะมีอยู่หนึ่งตัวเห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ต้องการตัวนี้นะครับผมก็เพื่อนๆกดที่ edit นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับผม กดเป็นหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะหายไปอย่างเงี้ยคือเขาถูกล้างไปแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ไปตั้งค่ามาใหม่นะ กดปุ่ม edit เหมือนเดิมครับ จากนั้นกดปุ่ม add ไปนะครับผม ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราเข้าไป ก็ไปหาปลั๊กอินที่เราเพิ่งติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะทำการลิงก์หาเขาเนี่ยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ วี ที ของเราก่อนนะเพื่อนๆครับผม เมื่อกี้นี้นะครับนี่นะครับ ก็คือเจ้าตัว Spicy นั่นเองเพื่อนๆเข้าไปที่ Drive C ของเรานะครับ เข้าไปที่Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับแล้วมันคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมทีนี้เราก็ไปหาจำได้ไหมครับว่า Spicy มันไปอยู่ที่ นี่นะผมไปอยู่ที่ Steinberg ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมจากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายตรง วี ที plugin ตรงนี้นะครับ แล้วก็มองหา Spicy นะครับนี่ครับผม เขาถูกเขาถูกมาติดตั้งอยู่ที่นี่นะก็ให้เพื่อนๆนะคลิกขวาเลือก Copy ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ จากนั้นกดปุ่มย้อนกลับไปนะครับผมย้อนกลับไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ไปเข้า Reaper นะครับผมนี่ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เจอ วี ที ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม Paste วางไปได้เลยนะครับผม กดปุ่ม Continue นะครับ เขาจะรันมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับนี่นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะเพื่อนๆก็พับหน้าต่างนี้ไปก่อน หรือจะปิดหน้าต่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ นี่นะครับผม เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ก็ให้เพื่อนๆกดปุ่ม edit นะครับ กดปุ่ม add นะครับผม นี่ แล้วเข้าไปที่ Drive C ของเรา จากนั้นก็เข้าไปที่เนี่ย Drive C ตรงนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆไปที่นี่ครับ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมนี่นะครับ จากนั้นหาคำว่า Reaper นะครับผม ก็คือนี่นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มาเจอ Reaper แล้วเลือก วี เอส ที นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้ามาแล้วครับตอนนี้ มันจะมองเห็นโฟลเดอร์ของเจ้าสองตัวนี้นะครับ แต่ไฟล์ .dll มันจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ที่นี่เลยครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคไปได้เลยนะครับผมนี่นะเขาจะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับผมเนี่ยกด edit ดูได้นะเห็นไหมครับเขาจะมาอยู่ที่นี่แล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆกด clear cache and rescan ตรงนี้นะผมไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอนิดนึงนะครับผม รอเลยนะครับผม ซึ่งปลั๊กอินตัวนี้ค่อนข้างจะเบานะครับ มันก็เลยเสร็จเรียบร้อยเลยครับ โอเคนะ ทีนี้เรากดปุ่ม apply ไปนะครับ ตามด้วยโอเคนะครับผม เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการลงปลั๊กอินแล้วนะครับผม วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะเพื่อนๆ สมมติว่าเราจะลงที่เบสเนี่ยเราก็กดที่ปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถฟังเสียงได้นะครับผม อ่าเราก็กดปุ่ม add เข้าไปตรงนี้นะครับ เขาจะรันแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่า มันจะมาอยู่ที่ new นะครับผมนี่นะครับ อ่า เมื่อกี้เราติดตั้งไปนะครับ ผมก็ จะมีของ Cakewalk เข้ามาด้วยนะครับผม อ่า ซึ่งเขาจะรันอัตโนมัตินะครับนี่นะครับ for front bass นะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะครับผมเลือก เลือกแล้วก็กดปุ่ม add นะครับผม นี่นะเขาจะเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตดูนะหน้าต่างของ plugin for front bass ตัวนี้จะโล่งๆไม่มีอะไรนะ This plugin has no setting plugin ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งนะเพื่อนๆครับผม ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ถ้ามันไม่ work ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ ลบทิ้งไปนะครับ remove ทิ้งไปนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอื่นบ้างอย่างเช่นพวกกีตาร์เงี้ยสมมติว่าผมกดปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้ไปนะครับ กด add นะครับ เราเข้าไปดูนะครับ ที่เราติดตั้งไปมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น acoustic guitar Z นะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถ เอาเมาส์ไปชี้ตรงขอบขอบ ข้างหลังอย่างนี้แล้วก็จนเป็นลูกศรซ้ายขวาแล้วสามารถลากได้นะเพื่อนๆกันนี่นะสมมติเราเลือกตัวนี้นะกดปุ่ม add ไปนะครับ อ่าเขาก็จะมีหน้าต่างมาอย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆซึ่งแต่ละปุ่มนี่สามารถ แต่ละปุ่มนะเพื่อนๆสามารถ นี่นะครับสามารถกดเปิดเลือกได้นะเป็นอะคูสติกเป็นอะไรเงี้ยอะคูสติกกีตาร์ ไนลอนกีตาร์ dobro อะไรเงี้ยนะเพื่อนๆสามารถเลือกได้แล้วก็ปุ่มทุกปุ่มนี่นะเพื่อนๆสามารถคลิกซ้ายค้างแล้วลากขึ้นลากลงปรับ ระดับของเขาได้หมดทุกปุ่มนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะมี delay ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ มีคอรัสอะไรเงี้ยครับ มี hanger อะไรเงี้ยนะเพื่อนๆก็เลือกปรับดูนะผมโอเคนะผมจะ ลบทิ้งไปก่อนนะผมมาดูตัวต่อไปนะสมมติว่าผมจะใช้ที่เดิมนี่แหละครับผม ก็กดปุ่ม add เข้าไปนะครับทีนี้เรามาเลือกเป็น ดี เอส เค ตรงนี้นะครับผม กีตาร์อะคูสติกนะผมลองดูนะครับเลือกแล้วก็กดปุ่ม add นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับเอ่ออะคูสติกกีตาร์นะเพื่อนๆสามารถคลิกซ้ายค้างเลือกปรับได้นะผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลบไปนะครับจากนั้นลองดูตัวต่อไปนะครับผม จะสอนให้มันไวสักนิดนึงนะจะได้กระชับเรื่องเวลาสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ กดกีตาร์ไนลอนดูนะครับผมก็กด add เข้าไปนะครับนี่นะครับเหมือนกันนะครับตระกูล ดี เอส เค จะประมาณนี้นะครับ เลือกปรับได้หมดทุกปุ่มนะครับคลิกซ้ายค้างเลือกปรับระดับเสียงอะไรเงี้ยได้หมดครับผม โอเคนะ ตัวต่อไปนะครับ สมมติว่าเราจะ เลือกเป็น กีตาร์ steel นะครับผมก็ตรงนี้นะแล้วก็กดปุ่ม add เข้าไปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับหน้าต่างเขาจะเป็นประมาณนี้หมดเลยคือปุ่มปรับนี่จะคล้ายเคียงกันหมดนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะเบาเครื่องนะครับผม ส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะกีตาร์ steel ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับวิธีการลงก็ประมาณนี้สมมติว่าเราจะมาเลื่อนตรงอื่นก็เหมือนกันนะครับ Overdrive Distortion อะไรก็เหมือนกันนะครับเลือกเข้าไปอย่างนี้นะครับ กดปุ่ม Add เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ผมเลือกเป็น ดี วี เอช Guitar นะสมมุตินะครับผมก็กด Add เข้าไปนะครับ นี่ครับผม เขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะสามารถคลิกซ้ายค้างเลือกปรับ ปรับ drive นะครับเวลาเขาโซโล่อย่างเงี้ยมันก็จะดังดังขึ้นแบบเหมือนกีตาร์ที่มัน แบบโซโล่เลยนะเพื่อนๆนะสามารถเลือกปรับได้หมดทุกปุ่มนะครับนี่เห็นไหมครับปรับเป็นสเตอริโอก็ได้นะเพื่อนๆ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ปรับระดับเสียงเขาอะไรเงี้ยได้หมดนะครับเพื่อนๆครับผมกด remove ไป ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม concert guitar นะเพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกดปุ่ม add นะครับ อ่านี่นะครับผม สามารถกดฟังเสียงได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็ปรับ volume ปรับเสียงของเขาได้นะผมปรับ pan ได้หมดนะคลิกซ้ายค้างลากนะครับได้หมดทุกปุ่มนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ จากนั้นลอง add ดูนะครับ ตัวต่อไปนะก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผมเบสตัวนี้นะเพื่อนๆสมมติว่าผมปิดตรงนี้ไปเลือกเลือกที่เบสนะสมมตินะครับผม นี่นะก็กดปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ ไปนะครับ กด add ขึ้นมานะครับผมเลือกเป็นเบสตัวนี้นะครับก็กดปุ่ม add นะครับผม อ่านี่นะครับผมเบสก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมเนี่ย สามารถกดฟังที่เส้นของเขาได้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกปรับ volume ได้นะครับตรงนี้ก็ปรับพวกเสียงต่างๆนะเพื่อนๆต้องเปิดโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมาแล้วลองเปิดฟังดูนะก็แล้วก็ค่อยมาปรับเอานะครับผมโอเคนะครับผมลบไปนะครับ ทีนี้ สมมติว่าลองเป็น ตัวอื่นดูบ้างนะครับว่ามันมีตัวอื่นอีกหรือเปล่านะผมก็จะมี Spicy Guitar ตัวนี้นะครับผมเลือกไปนะครับผม กด Add นี่นะผมหน้าต่างเขาก็จะเป็น <coughs> ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้นะเลือก รูปแบบของกีตาร์ได้นะครับ เขาจะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้นะกดปุ่มบวกก็ได้นะครับผมนี่นะแล้วเราก็มาเลือกอ่าเป็นกีตาร์คลาสสิกอย่างเงี้ยครับ ดูว่าเป็น folk song อะไรเงี้ยเน้นพวก folk song นะครับเน้น folk song และคลาสสิกนะครับ อ่าตรงนี้ก็นะครับผมเลือกปรับได้นะผมจะจะจะเล่นเป็น pick หรือจะใช้เป็น finger นิ้วมือของเราก็ได้นะตรงนี้ก็ปรับตัว key note อะไรเงี้ยได้หมดนะครับผมนี่นะคือปรับได้หมดทุกปุ่มนะ นี่ก็เหมือนกันนะผมสามารถเลือกปรับได้เลยนะเพื่อนๆครับผมเห็นไหมฮะก็จะมีปุ่มให้เราเลือกปรับได้นะ ตรงนี้ก็สามารถกดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับเนี่ยเป็นปุ่มอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับได้นะครับเราต้องเปิดฟัง เพลงก่อนนะครับจากโปรแกรมคาราโอเกะของเรานะแล้วแล้วเราค่อยมาเลือกปรับเอานะครับผมนี่ปรับระดับเสียงอะไรได้หมดนะผม Spicy Guitar ก็แบบเหมือนกีตาร์เผ็ดร้อนให้นะครับ ก็ลองดูนะครับผมรีมูฟไปนะครับ จากนั้นก็ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับกีตาร์ตัวนี้นะ ก็ลองคลิก add ดูนะครับ อ่านี่นะผมนี่ตัวนี้สามารถลาก pick ได้นะผมคลิกซ้ายค้างลากไปตามจุดต่างๆได้นะตรงนี้ก็คลิกซ้ายปรับโทนปรับอะไรอย่างนี้ได้หมดนะเนี่ยนะปรับโทนเสียงต่างๆนะผม ปรับ volume แล้วก็ปรับเนี่ยนะพวก ค่าต่างๆเขานะผมสามารถเลือกเป็น lead กีตาร์ lead หรือว่า เป็น rhythm ก็ได้นะเพื่อนๆครับเนี่ยเลือกปรับได้หมดเลยนะผม ลองไปทดสอบใช้งานกันดูนะครับเพื่อนๆครับ ปรับได้หมดนะครับข้างล่างนี่ก็ปรับได้นะเห็นไหมครับ โอเคนะผมผมรีมูฟไปนะครับ อันนี้เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นอูคูเลเล่นะครับเนี่ยนะครับ ก็ กดปุ่ม add เข้าไปได้เลยนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับอูคูเลเล่นะครับ เพื่อนๆก็เนี่ยสามารถคลิกซ้ายค้างแล้วก็ปรับนะตัวเลขระดับมันก็จะขึ้นตามที่เราปรับนะผม ถ้าเพลงนั้นๆเล่นอูคูเลเล่เนี่ยเขาก็จะ ปลั๊กอินเขาก็จะเข้ามาทำงานที่นี่นะนอกจากว่าเขาไม่เล่นนะครับผมก็จะนี่นะครับผมก็จะสามารถปรับได้นะถ้าชิ้นดนตรีนั้นมีอูคูเลเล่เนี่ยเขาก็จะ เล่นนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาปรับเอาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนี่นะสามารถเลือกได้หมดนะครับ ก็ลองไปทดลองใช้กันดูนะครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะแจกปลั๊กอินนะครับลิงก์โหลด ปลั๊กอินก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะแจกตัวไหนเดี๋ยวค่อย ติดตามดูแล้วกันนะซึ่งผมจะทยอยแจกเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีปลั๊กอินที่มัน ทั้งเบาแล้วก็ทั้งแบบ หนักเครื่องก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยๆทยอยแจกนะก็ลองไปใช้ดูนะผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม